นะครับด้านหลังเราแจกยานะครับยาผ้าอนามัย นะครับยาผ้าอนามัย นะครับกำลังใจกำลังใจครับมาให้กำลังใจมาให้กำลังใจนะครับเรามาให้กำลังใจ อนุพัฒน์ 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 เอาโทรศัพท์เจ้านายมาอะไรโทรศัพท์เจ้านาย ไม่มีสัญญาณเป็นงานจบ เดี๋ยวไปด้วย อยู่ที่โลกกตัญญูมาก็ว้าวุ่นกันเลย ไม่ต้องห่วงนะครับไปที่ไหนเรามีของมาให้เราไม่เคยเข้าไปมือเปล่าไม่ต้องกลัวนะครับมูลที่โลกกตัญญูไม่ขิงใครไม่อะไรใครทั้งนั้นเรามาช่วยเราของมาให้ใครจะด่าจะว่าเราเราก็จะอธิบายไปว่าผมมาช่วย ผมมาช่วยนะครับพวกเรามาช่วยมาให้กำลังใจโดยพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับโดยรับมอบหมายจากท่านประธานมูลที่โลกกตัญญูท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองท่านประธานมูลที่โลกกตัญญูนะครับให้เข้ามาให้กำลังใจนะให้กำลังใจวันนี้เราก็แจกถุงยังชีพไปประมาณสัก เอ่อเกือบ เกือบเจ็ดร้อยชุดนะครับพิกัดแถวไหนอ่าผม ผมบอกว่าอะไรเขาบอกตัวหาดใหญ่สายสอง นะใช่ไหม อ่าตัวหาดใหญ่
พยายามอย่าเดินกลางถนนกันนะครับเดินชิดซ้ายชิดขวาเอานะครับอย่าเดินกลางถนนนะรถนะ
อ่า อย่าถามหาอย่าถามหาครับมาตอนนี้เราไม่เราใครจะยังไงก็ช่างเราไม่ขิงใครใครทำใครได้ใครทำใครเห็นนะครับเราอยากให้ทุกคนเห็นว่าเราทำเราทำจริงๆเรา มากันตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดผมมาที่นคร ถ้าไปหาพี่บินเลยครับเดี๋ยวพี่บินให้มอบไปเลยจะเอาอะไรไปหาพี่บินเลยครับ น้ำวางไว้ก่อนครับน้ำวางไว้ก่อนรถแอบจอดแอบก่อนจ้าจอดแอบให้เรียบร้อยนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ ด้วยรักและห่วงใยจากมูลนิธิร่วมกตัญญูโดยท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับท่านผู้จัดการมูลนิธิร่วมกตัญญูท่านสมศักดิ์ปรวัตรแล้วก็ท่านเลขา มูลนิธิร่วมกตัญญูคุณสกาวรัตน์สมสกุลรุ่งเรืองนะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับอากาศไม่หนาวครับที่นี่ไม่หนาว ไม่หนาวเลยนะครับเหงื่อแตกหมดแล้วใช่ครับไม่พูดถึง ใช่ไม่ต้องพูดถึงใครไม่เอาใครจะพูดถึงใครถามหาใครผมไม่ตอบเห็นไหมนะผมไม่ตอบหาใครทั้งนั้นคือไปเอ่ยถึงเขาเดี๋ยวหาว่าเราขิงเพราะเราไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินตั้งแต่แรกเขาอาจจะเปิดมาเจอนะครับถามหาพี่คนนั้นพี่คนนี้ไม่มาเหรอคนผมไม่พูดถึงใครนะครับในช่องผมผมจะไม่พูดถึงใครนะครับใครทำดีทำเลยนะครับทำดีก็ไปตามดูที่ช่องเขาเลยเราไม่พูดถึงใครดีกว่าพอพูดไปแล้วเดี๋ยวว่าเราเขาเอ่ยมาเขาได้ยินไม่ครบจะหาว่าเราไปขิงเขาเราไม่ขิงใครใครทำใครได้การทำดีไม่ต้องเรียนแบบไม่ไม่มีลิขสิทธิ์เลียนแบบได้เลยนะครับเลียนแบบได้เลย นี่ครับ เราเข้ามาให้กำลังใจกัน นี่ครับมูลที่โรตันยูนะครับ เฮ้ให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจนี่ครับข้างในนี่ยับเลยนะครับ ข้างในนี่ยับเลย
แทนที่ว่าเก็บเก็บแล้วไปรวบรวมไปไปรวมกัน
แป๊ะแป๊ะเอาวันนั้นใส่ไว้ท้ายกระบะเราก่อนดิล้างอ่ะล้างอ่ะ
ไล่ข้อมูลว่า
ใส่ไว้ท้ายกระบะเราก่อนใส่ไว้ท้ายกระบะเราก่อน
นึกออกไหมพี่ต้นผมนึกออกท่านผู้ชมครับนะใครคือหมูน้อยแต่วันนี้ถ้าเกิดเรามีชื่อว่าเรามาจากหมู่ที่หนึ่ง เราพบศพหมู่
อามอามเดี๋ยวต้องขยับลูกขยับเดินหน้า
เราถ้าเกิดเราจะไปหาญาติเราปุ๊บเนี่ยหมู่ที่หนึ่ง หายไป
ไม่กำลังครับตอนนี้พี่บินอยู่สายสองแยกไฟแดงวิริยะโอเคขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมากที่ที่บอกนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากคนรู้จักบอกหน่อยผมไม่รู้จักขอโทษทีเนี่ยถึงบอกมันเป็นปัญหาว่าเราไม่รู้จักผมไม่เคยมาครั้งแรกในชีวิตที่เข้ามาในหาดใหญ่ผมไม่เคยมามาอย่างดีก็สนามบินนะครับไม่เคยเข้ามาขอโทษด้วย
เหตุเกิดตามภาวะปกติเราจะต้องรอเจ้าที่ แต่ตอนนี้เข้าใจผู้ปฏิบัติ
เป็นไงครับสัญญาณยังเป็นไงอยู่ยังดีอยู่ไหมสัญญาณยังดีอยู่ไหม ไม่ต้องห่วงนี่ครับมียาเข้ามาแจกมียาเข้ามาแจก
แจกให้หมดนะ
ได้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 ระวังครับระวังครับระวังนะครับ
เอ๊ะ เขาบอกจากนี้ไปหนึ่งกิโลเมตรนักศึกษาเยอะเพียบเลยครับได้เลย
ไปเลย ขยับเลยขยับเลยครับนี่
ไปต่อครับไปต่อหลายชุมชนครับด้านหน้า
ชัดอยู่นะชัดอยู่นะ ชัดอยู่นะจ๊ะชัดอยู่นะจ๊ะ อ๋อค้างเป็นพักคือนั่งต่ำไงนั่งต่ำไง ถ้านั่งต่ำมันจะสัญญาณจะหาย ไปกันต่อขยับระวังรถนะครับระวังรถนะครับเราขยับแล้วนะครับ ค้างไหมค้างไหมค้างบอกเลยนะรีบบอกเลยนะ ช่วยกันครับช่วยกันครับไม่มีเวลามาทะเลาะกันครับนะพี่น้องปากท้องหิวครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะไหลไหลไปเรื่อยๆที่ไหนมีความหิวโหยที่นั่นเราจะเข้าไปนะครับข้าวเรามีเยอะนะครับข้าวเรายังมีเยอะไม่ต้องกลัวเรายังมีให้อีกนะครับ เราจะขยับตามไปขยับตามไปเรื่อยๆนะครับ เขตแปดเข้าไปได้ไหม ในตอนนี้เข้าไปได้ไหม ไปครับไปต่อ ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ อะไรนะ
ผมเดี๋ยวผมส่งภาพให้ไอ้นี่
โอ้ยเกือบร่วง ไปขยับไปต่อครับ ไปเดี๋ยวเราดูบรรยากาศข้างทางกันนะครับ เยาวชนอะไรเขาวิ่งผ่านจะมาเยาวชนอะไรเว้ยเลอะเทอะ นี่ครับความเสียหาย โอ้ยแฟนคลับอะไร ฮะ พี่ยอดพี่ยอดนครศรีฮะ อ่าสู้ๆนะครับ นี่คือความเสียหายนะครับ ไอ้ไอ้แจ็คส่งไปฉายหน่อยลูก แจ็คส่งไปฉายหน่อย
เอ๊ะไปฉายอยู่ไหน
อยู่ข้างง่ายๆอยู่ข้างยังเลย กระบอกยาวอ่ะ โอ้โหแล้วกูจะถึงไหมเนี่ยแจ็ค ไอ้แจ็คไม่ถึง
ซ้ายมือซ้ายมือ
ได้ได้ปะ
เดี๋ยวผมแหก
ดูให้ดูมันพูด ไปไม่ได้ปวดหลัง
ข้าวน้ำอะไรครับ เอาเทียนไหมครับเทียน
มาเลยมาเลยครับมาเลยโดนดูไอ้โดนจัดเทียนหน่อยโดน
จัดเทียนจัดข้าว
เทียนที่โดนครับโดนจัดโดนจัดไว้ให้แล้วครับ ฮะ อ๋อนึกว่าถามเรา
พี่เอาเทียนเอาเทียนอย่างเดียวเหรอ เอาเทียนอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เจ๊เจ๊เจ๊เอาเทียนอย่างเดียวใช่ไหมครับ เทียนเทียนเดินเลยเลยเจ๊เดินเลยเลย
เทียนมีข้าว
เนี่ยที่พี่ท็อปครับที่พี่บินอ่ะ
ออกซิเจนไม่มี
โอ้โห
ป่วยติดเตียงเหรอ
ย้ายออกไปโรงพยาบาลสนามก่อนดีไหมครับ ที่ย้ายลงมาไปโรงพยาบาลสนามแจ้งเขาไปย้ายไปโรงพยาบาลสนามไม่ดีกว่าครับเอามา อ๋อ ครับครับครับ
ฉลามบุก
เอาอะไรมาให้
ฉลามบุก
อยู่น้องคืนที่นครปฐมอะไรจ๊ะ
ใจเย็นค่ะใจเย็นอย่าชนกัน
มามามา เอาเลยเลยเอาข้าวอ่ะกี่กล่องกี่กล่องไปบอกเลยครับแยกเลย
เดี๋ยวอยู่ไหนมาล่ะ ป๋าอยู่ไหนคนน่ะ
น้ำมีครับ ไอ้บอยเราอยู่ไหนเนี่ย
ประมาณ ติดตรงนั้นเป็นเท่า
ตรงเนี้ย
ไม่มีใครดูแลเลย
เออเดี๋ยวแจ้งแจ้งไปหน่อยแจ้งแจ้งพวกเราอ่ะใครว่างเข้าไปดูแลหน่อย
เรียกพี่เอกหน่อยขยับพี่เอกขยับมาคนนึง อ่าเดี๋ยวขยับมาคน หน้าร้านเภสัชอ่ะ แจ้งหน่อยแจ้งหน่อยใครมี
เขามาจุดนี้
พี่เอกพี่เอกพี่เอกอยู่หน้า
หมอยาเภสัชเนี่ย จุดเนี้ย ครับ
โอ้โหน้ำไม่ใช่ตื้นๆนะเนี่ย สายสองไม่ได้สายสองไม่ใช่เหรอ สัญญาณเป็นไงกระตุกไหม สัญญาณเป็นไง เดินไม่ได้เลยเดินหา มีศาลเจ้าอะไรเนี่ย ศาลเจ้าอะไรนะ
พี่พี่น้ำขอถ่ายรูปหน่อยครับ